โดยการโยกลงมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นก็เดินทำงานเส้นแรกก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ นะเสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ถอยไถ นะ โยกลงให้สุดนะครับ โยกลงให้สุด ตรงเงาดำตรงนี้นะครับ ให้เรา ตั้งเป็นฟันชิดนะครับ จากนั้นให้เราก็เคลียร์ตอดำที่อยู่ตรงใต้เส้นล่างตรงนี้ นะที่อยู่ตรงเส้นขอบนะที่เราสร้างเส้นเฟดนะเส้นที่เราสร้างเส้นเฟดนะฮะเส้นแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะหายออกนะฮะเห็นไหมครับ หายออกแล้วนะครับ